สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับกิ๊กนะคะโปรโมชั่นป้ายแดงขายดีเวอร์ by ผู้จัดการกิ๊กนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กจะพามาชมนะคะ เป็นรถนะคะอ่านาวาร่านะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Black Edition เลย ซึ่งมีทั้งเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาเลย ที่จะพาลูกค้ามาชมนะคะ จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัว เกียร์ออโต้นะคะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นโปรที่ดีมากๆเลย แล้วก็ลูกค้านะคะ ใครสนใจอยากเอาไปใช้ประกอบกิจการนะคะ หรือว่าเอาไปใช้ไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ แล้วก็ยอดผ่อนนะคะ เบาๆมากๆเพียง หนึ่งหมื่น ต้นๆนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ กิ๊กจะพาชมตัวรถแบบละเอียดเลยนะคะในส่วนของตัว Navara Black Edition คันนี้นะคะ จะเป็นรถนะคะ เกียร์ธรรมดา ซึ่งเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่อง สองจุดสาม นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดสาม เหมือนกัน แต่เป็นเทอร์โบคู่นะคะ ในรุ่นนี้ลืมบอกไปเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งของเขานะคะ ในส่วนของกระจังกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำล้วนแบบนี้เลย มีโลโก้นะคะ ติดว่านาวาร่านะคะ ซึ่งถ้าลูกค้านะคะ อยากได้ตัวอักษรสีแดงติดเพิ่มนะคะ กิ๊กมีการติดตั้งให้เพิ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ตรงนี้นะคะ กิ๊กจะปรับเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นโลโก้ของตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตรงกระจังหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย เพิ่มความดุให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของแข้งกันกระแทกตรงนี้นะคะ จะทำมาเป็นสีดำแล้วนะคะ ลูกค้า สำหรับรถสีอื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าเพิ่มความแบล็คเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นคอร์ส แอล อี ดี สี่ ดวงแบบนี้เลย พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ลูกค้า ซึ่งมีมาให้กับตัวรถแบบนี้ แล้วก็ตัวโคมตรงนี้นะคะ บอกเลยว่ามันจะเป็นโคมสีดำข้างในแบบนี้นะคะ ลูกค้า มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวโคมสีดำตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟตัดหมอกเราเว้นเบ้าไฟตัดหมอกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ของ Black Edition เนี่ยลูกค้าเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานเลยตัวนี้นะคะ เป็นลายลิขสิทธิ์ของเขาเลยนะคะ ลูกค้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวคิ้วนะคะ ตัวนี้คิ้วล้อนะคะ จะเป็นคิ้วหกนิ้วแบบนี้เลยความกว้างนะคะ พร้อมหมุดแบบนี้นะคะ จะเป็นของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยสำหรับตัวคิ้วนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ พร้อมแม็กนะคะ ลายแม็กจะเป็นสีดำแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ โลโก้ตรงกลางก็จะเป็นแบบนี้เลยซึ่งตัวยางของเขานะคะ จะเป็นสเปคยาง สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าพร้อมยางโตโยจากโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็ตัว อ่า ตัวรถนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ทุกรุ่นของตัว Black Edition เนี่ยจะเป็นกระจกมองข้างสีดำแบบนี้นะคะ ทุกสีอ่ะ รถในรถสีขาวนะคะ จะเป็นกระจกสีดำในรถสีแดงก็จะเป็นกระจกมองข้างสีแดงนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่นเดิมของเขาจะเป็นรุ่น E ซึ่งมีกล้องรอบคันมาให้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีมาให้ในรุ่น Black Edition ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวบันไดข้างของเขานะคะ จะเป็นสีดำมาจากโรงงานเลยสำหรับบันไดข้างนะคะ แล้วก็สติกเกอร์อย่างที่กิ๊กบอกไปนะคะ สติกเกอร์รอบคัน แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง จะเป็นลายของ Black Edition เลยตรงนี้ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบลายนี้นะ บอกเลยว่าสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าอยากได้ลายอื่นนะคะ ลูกค้าอยากได้ลายอื่นแจ้งกิ๊กได้เลย กิ๊กสามารถทำเปลี่ยนให้ได้นะคะ ลูกค้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะตัวไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ เป็นรูปตัว C แบบนี้เลย แล้วก็จะมีกล้องด้านหลังมาให้นะคะ ตัวมือเปิดด้านหลังตรงนี้นะคะ สามารถล็อกได้นะลูกค้า กรณีลูกค้าติดแคลิบอยเนาะ ก็คือตัวนี้กระบะท้ายล็อกได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นตัวเดียวกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ กิ๊กสามารถเปลี่ยนได้ อ่า แล้วก็ตัวกันชนหลังนะคะ กันชนหลังตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตรงนี้ลูกค้า ถ้ารถสีขาวก็จะเป็นสีขาวนะคะ รถสีแดงก็เป็นสีแดง แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยมาให้ สี่ จุดเลย บันได อ่า ตัวในส่วนของบันไดนะคะ จะเป็น สอง ระดับแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปฟังด้านในกันนะคะ เป็นออปชันด้านในนะคะ อ่า ลืมบอกไปค่ะลูกค้า สำหรับคนที่ อ่า สำหรับลูกค้านะคะ บอกเลยว่ากิ๊กมีการติดตั้งกระบะ liner ให้ทุกคันนะคะ ตัวกระบะ liner เนี่ยคือเราแถมให้ทุกคัน แล้วก็ให้ดูภายในกระบะนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะ อ่า ความกว้างนะคะ แล้วก็ความสูงจะเพิ่มจากตัวเก่าเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะเป็นตัว Open Cab นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกระบะแคปแบบเปิดได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการติดตั้งนะคะ ตัวเบาะแคปให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นกระบะที่เป็นระบบ push start แล้วนะคะ ตรงนี้แล้วก็กุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ตัวหน้าจอของเขานะคะ จะเป็นหน้าจอสามมิติแบบนี้แล้ว อ่าสตาร์ทมาก็จะมีโลโก้ของกระบะนาวาร่าขึ้นมานะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ซ้ายขวาแบบนี้เลยอ่าแล้วก็ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เข้ามาแล้ว แล้วก็ในส่วนหน้าจอจะมีคาเมล่ามาให้นะคะ แล้วก็ตัวระบบแอร์นะคะ จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวาเลย คนนั่งคนคนนั่งคนขับนะคะ ใครหนาวใครร้อนนะคะ ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิกันได้เองเลย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะมีระบบ Park Sensor มาให้ ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ สามารถปิดได้นะคะ ตัวเซ็นเซอร์ถอยตรงนี้นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนเอ้ยเกียร์อัตโนมัติจะเป็น เจ็ด speed นะคะ ลูกค้า แต่ว่าเกียร์ manual ตัวนี้นะคะ จะเป็น หก speed เท่านั้นนะคะอ่าลืมบอกไปนะคะ ตัวกระจกตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ขับรถเวลากลางคืนนะคะ กลัวแสงแยงตานะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ตัวนี้เปิดปิดได้นะคะ เป็นตัวตัดแสงแบบ auto เลยดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี นะคะ เรามีมาให้ทั้ง Type A และ Type C เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีตัวจุดบุหรี่นะคะ เป็น Power Outlet นะคะ สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลย อ่าเดี๋ยวกิ๊กไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ และในส่วนของโปรโมชั่นของกระบะนาวาร่า Black Edition คันนี้นะคะ กิ๊กบอกเลยว่าดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าลูกค้านะคะออกรถง่ายมากๆ เพียงลูกค้านะคะ รายได้ชัดเจนสามารถตรวจสอบรายได้ได้ เป็นกิจการส่วนตัวหรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ ขอรายได้สองเท่าของค่างวดเท่านั้น ถ้าไม่พอนะคะ บอกเลยว่าเอาพ่อแม่พี่น้องมากู้ร่วมได้เลย แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าอยากได้ล้อแม็กแจ้งกิ๊กได้นะคะ มีการติดตั้งล้อแม็กให้จากจากที่โชว์รูมเราเลย ลูกค้าเพิ่มเงินน้อยกว่าลูกค้าไปเปลี่ยนแม็กเองข้างนอกแน่นอน แล้วก็ตัวของแถมต่างๆนะคะกันสาด liner เบาะแคปกิ๊กมีให้มาตรฐานเลยสำหรับวันนี้นะคะกิ๊กก็ขออนุญาตนะคะ บอกโปรโมชั่นดีๆของตัวกระบะ Navara Black Edition ไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นอื่นๆมาให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกมากมายเลยสำหรับวันนี้นะคะกิ๊กก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ